โอเควิ่งมาวิเชลซีเบอร์22ครับฮาคิมซีเยชครับผมอันนี้ก็ UCL Live ใช่ไหมบวก4ครับ เบอร์28โปรตุเกส โอ้ผิวสีมาเลยครับ บราซิลเหรอ
ใครที่สนใจฟีฟ่าคอยอย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ รับซื้อขาย ID ROV Free Fire FIFA Online 4 by @flint ราคาเป็นมิตรปลอดภัยรับประกันทุกการซื้อขายทุก ID 100% หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะวันนี้ก็อยู่กันในเกม fifaonline 4 นะครับผมกับกิจกรรมใหม่นะครับผม fo4 สงกรานต์2564 นะครับผมก็เป็นกิจกรรมต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ในยุคโควิดแบบนี้นะครับผมไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้านเล่นเกมนะครับผม ก็รายละเอียดของกิจกรรมก็หลักๆก็จะเป็นไอคอนใช่ไหมมีบวก8ครับผมมีบวก5 M ทรง MC รูปแบบที่2ของรางวัลก็จะดีขึ้นหน่อยแต่ก็ใช้เหรียญเยอะขึ้นมา1หน่วยครับแล้วก็อันนี้ให้น่าจะให้เราเลือกรางวัลได้แล้วก็เก็บครบ7ตัวครับผมแล้วก็รางวัลผู้จัดการครับมีไอคอนอยู่ที่700เหรียญใช่ไหมแล้วก็ 1,000 1,500 ของรางวัลใหญ่ได้เสื้อมาด้วย2ตัวเสื้อมัดย้อมด้วยนะครับผม โอเคแล้วก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับไฮไลท์พิเศษเลยก็คือมีให้แลกเหรียญคูณ2นะครับตั้งแต่ วันแรกเลยนะครับผมหมดเขตวันที่20 เมษายนนะครับผมเพราะฉะนั้นครับรออะไรอยู่เล่าครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ผมว่าผมจะจัดสัก 7,000 ครับผม <laughs> สัก 7,000 แต่ก่อนอื่นเลย แลกเหรียญคูณ2ก่อนเลยครับแลกก่อนเลยครับแลกก่อนเลย โอเค ยืนยัน ไป1โอเค ไป2อันนี้ได้2เท่าเลยนะได้2เท่าหมดเลยเหรอ อันนี้ ไป3อันนี้ไม่ได้2เท่าไงมี2อันแรกได้2เท่าครับ ไป4เร็วกัวไป5ครับผมไปแบบรวดเร็วครับผมโอเคเราได้มาเท่าไหร่แล้ว515ใช่ไหมผมขาดอีก185เหรียญก็คือ 1,850 นะครับผมโอเค185เหรียญโอเคยืนยันการแลกครับผมยืนยันโอเคมันก็จะครบ 7,000 พอดีครับเรียบร้อยครับ แบบง่ายๆครับ <laughs> รับรางวัลผู้จัดการเลย รับทั้งหมด โอเค ได้เสื้อมัดย้อมมา 3 ตัวครับ แล้วก็จะมี 60 BTR บวก6ด้วยนะ MC ดับ100บวก5ครับผม แล้วก็ไอคอนครับผม โอเค มี multi card อะไรว่ากันไปครับ โอเค รับมาแล้วรางวัลผู้จัดการครับผม จัดมาก่อนเลยครับ7,000หน่อๆครับ7,000หน่อๆครับ อันนี้เราเลือกรางวัลใช่ไหม เลือกรางวัล อ๋อ ต้องเลือกเหรอ มันมีไอคอน109มีไอคอน100 One to Watch 100บวก8 Rookie 100บวก8แล้วก็ TT 100บวก8โอ้โห มันดันเป็น TT Rookie แล้วก็ One to Watch มันจะ work ไหมอะ เอาไอคอนก่อนดีไหม <laughs> เอาไอคอนก่อนแล้วกัน ผมขอไอคอนก่อน ประเดิมด้วยของรางวัลใหญ่สุดเหมือนเดิมครับเราต้องทำอะไรที่มันแตกต่างกับชาวบ้าน <laughs> ประจำ <laughs> โอเค ของรางวัลในตู้นะผมจะกดรูปแบบที่ 2 อย่างเดียวนะของรางวัลในตู้ก็จะมี ไอคอน107ครับผมแล้วก็50บวก5มี85โอเคมาเพื่อไม่การเสียเวลาครับผม ครั้งเดียว 2,000 ครับ เรียกได้ว่า จุก <laughs> จุก ขอไอคอนหน่อยผมเปิดไม่ได้ไอคอนจากในตู้เนี่ยมานานแล้วนะครับผมเปิดไม่ได้ไอคอนจากตอนสุ่มมานานแล้วนะครับเพราะครั้งนี้เลยครับสงกรานต์ครับประเพณีไทยของเราครับต้องแจกให้คนไทยแบบเราครับจัดไป
Nope.
<laughs> 4 ตัวกับ multi card จุก <laughs> อีกทีนึงอีก 2,000
Nope.
โอ้โหได้ตัวเดียวแถมไม่ได้ไอคอนไม่ได้รางวัลใหญ่เลยครับผม ขอทีละ10ดอกบ้างแล้วกันครับขอทีละ10บ้างกันไหม MC 50 600M 600M พอได้นะสำหรับ10เหรียญครับ ได้1ตัวครับ94บวก2ถึงบวก4ครับ ดาบ50บวก2ครับผมขาดอีกตัวเดียวครับ ดาบ50คูณ4โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหไอสัตว์ โอ้โหเยสเป็ด ไปปึ๊บ โอ้โหได้ดาบ100บวก5ครับโอ้โหเหี้ย โอ้ยตอนนี้เราได้ดีสุดดาบ100บวก5ครับของรางวัลจากตู้นะหรือมันหวังไม่ได้แล้ววะ <laughs> มันยังหวังได้อยู่ไหมของรางวัลในตู้เนี่ยผมหวังไอคอน107เนี่ย มันยังมีอยู่จริงใช่ไหมครับโอเค ผมรับไอคอน109ก่อนไป ไอคอน109อ๋อมันรับได้หมดเลยใช่ไหมโอเคงั้นรับทั้งหมดครับ โอเคงั้นรับทั้งหมดแล้วก็ต้องเลือกรางวัลใหม่นะคราวนี้ผมไม่เลือกไอคอน109แล้ว อันไหนดีสุดวะถ้าบวก8อะ บวก8นี่อันไหนดีสุดครับเนี่ย บวก8นี่อันไหนดีสุดเนี่ย อันไหนดีสุดวะ <laughs> บวก8นี่ไหนดีสุดเนี่ย TT ลูกี้ One to Watch เดี๋ยวผมขอไปเช็คราคาแป๊บนึงอันไหนดีสุด โอเคครับมา <coughs> ต่อกันเมื่อกี้ผมไปดูมาแล้ว เหมือนจะเป็น TT ไม่ก็ GR นะผมว่าใกล้เคียงกัน ไปเช็คราคามาพวกตัวบน TT ไม่ก็ GR ครับส่วนถ้าตัวกลางๆก็ 3-4 พัน M ไปทั้งหมดเลยอ่ะก็ งั้นผมเอา TT ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวรอบหน้าค่อย GR ก็ยังไม่สายก็เอา TT มาก่อนครับโอเคมาทีนี้เราเหลืออีก200เหรียญทีละ10แล้วกัน รูปแบบที่2ครับทีละ10แล้วกันไป โอ้โหผมว่าแม่งเราคงไม่มีโอกาสได้ไอคอนแล้วล่ะ <laughs> ไป โอ้ หนึ่งตัว หนึ่งตัว หนึ่งตัวแทบไม่ได้ของบนๆเลยไอ้แถวบนนะครับ โอ้โห โอ้โหได้อีกตัวเดียวได้เลยนะครับเนี่ย นั่นไง 600M กูว่าแล้ว กูว่าแล้วมันต้องขาดอีกตัวหนึ่ง <laughs> กดทีละ200กดทีละ200เลยนะเว้ยไอ้ห่าขาดอีกตัวหนึ่งกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว กูว่าแล้วกูว่าแล้ว กูรู้ทันแล้วเอา เริ่มรู้ทัน เอามาทีละ20แลกแม่งทีละ20นั่นแหละโอเค มาแลกทีละ20เหรียญนั่นแหละครับไอ้ ตัวกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว กูว่าแล้วไอ้เหี้ย กูว่าแล้ว ไป แหมประจำเลยแม่งจะต้องขาดตั๋วสุดท้ายแล้วให้เราแลกเพิ่มประจำเลยครับ แหมร้ายจริงๆร้ายจริงๆ โอเคได้อีกตัวหนึ่งแล้วเหลืออีก3เหรียญเปิดแม่งให้หมดเลยแล้วกัน โอเครับทั้งหมดไปไม่เป็นไรเก็บไว้ก็ได้เพราะว่าผมว่าผมจะเล่นรอบ2อยู่แล้วครับอันนี้ครับสงกรานต์นะยังไงก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว <laughs> โอเคเก็บไว้ก็ได้อีก3เหรียญอีก60เหรียญครับอีก60เหรียญโอเคเดี๋ยวว่าจะมาเติมให้อย่างน้อยให้ได้ไอคอน forward นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดของรางวัลกันครับผม โอเคครับเมื่อกี้ผมก็ไปทำการเปิดเงินมานะได้มาทั้งหมด 15,000 M ครับก็ สำหรับคือเราได้บวก 50% ด้วยไงแต่ถ้าสำหรับถ้าตีเป็นเงินเพียวๆ 7,000 15,000 M ก็ไม่ถึงกับเยอะมากแต่ก็ไม่น่าเกลียดกลางๆแล้วกันนะสำหรับผมครับโอเคสำหรับแพ็คนี้ผมจะเปิดเฉพาะที่มันมีบวกแล้วกันนะMC คัด50ผมก็คงไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ คิดว่ามันน่าจะมีพวกโรโดใช่ไหมแต่ว่ามันน่าจะใช้เวลาหน่อยไอ้นี่90 overall อะไรนี้ตัดทิ้งไปเลยไอ้พวกที่มีบวกอะเดี๋ยวผมจะเปิดครับ พวกการ์ดที่มีบวก2ถึงบวก4 5ชิ้นอะไรทำนองเนี้ยนะไอ้พวกเนี้ยพวกที่มีบวกทั้งหลายทั้งแหล่ครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยแล้วกันไอ้พวกของพวกนี้ผมอาจจะไม่ได้เปิดนะผมรู้แหละเห็นน้องๆบอกว่าไอ้พวกเนี้ยตัวแจกเลยเพราะว่าผมก็ไปเปิดนอกรอบมันก็ได้ตัวดีๆบางทีได้มาแบบ 5,000 10,000 M เลยก็มีนะแบบว่ารวมๆกันอะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูครับเดี๋ยวมาเปิดเฉพาะของไฮไลท์หน่อยแล้วกันครับผมโอเคมาอันนี้ก่อนเลยแล้วกันครับอะไรเนี่ยโอ้โหคะกี่ปีเนี่ยบวก2ถึงบวก4ไปเลยกัน คะหลายปีเลยไปอะไรเนี่ย MC เหรอไม่ใช่ดิ UCL สเปน บาสเกตป่ะบาสเกตบวก2โอ้โห 265M เลยเหรอ โอ้โหแพงกว่า101อีกบาสเกตมันเข้ารอบใช่ไหมมันเข้ารอบใช่ไหมมันเข้ารอบครับ มันเป็นการ์ดไลฟ์ไงเมื่อกี้ครับ มาที่บวก1ถึงบวก5ครับอันนี้ครับ2ชิ้นครับเปิดไปเลยบวก1ถึงบวก5ครับ โอเควิ่งมาวิเชลซีเบอร์22ครับฮาคิมซีเยชครับผมอันนี้ก็ UCL Live ใช่ไหมบวก4ครับ 2,000M จริงปะเนี่ย <laughs> จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย จริงป่ะจะได้ขาย จริงคือรู้แหละว่ามันจะเข้ารอบแต่ 2,000M เลยเหรอจะได้ขายครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรที่ถามนี่คือจะได้ขายครับโอ้ยถ้าอย่างนี้การ์ด CL Live แม่งราคาแพงนะเนี่ยการ์ด CL Live แม่งถือว่าราคาแพงครับอันนี้ครับ90บวก1ถึงบวก5ครับไป โอ้เดินลอยหน้าลอยชายมาเลยครับออสปีหน้าครับออสปีหน้าออสปีหลังครับผม มาต่อกันที่บวก1ถึงบวก5 98ครับ98เลยนะขอ20ไลค์ครับผม ขอ20การไลฟ์ โอ้โห VTR ข้ามเลยกันเตโอวาลคอร์ด 200M ครับผม ถัดมาบวก3ถึงบวก5บวก1ถึงบวก5 94ครับไป20ไลฟ์20ไลฟ์ อุ้ยลิเวอร์พูลจะแพงไหมอ่ะบราซิลฟาบินโยจะแพงไหมว่าฟาบินโย
Nope.
กูว่าแม่งไม่แพง <laughs> โอ้ยหนัวโอเคมาต่อกันที่ อันนี้นะบวก1ถึงบวก5ครับผมไปขอ CL Live เอาทีมเข้ารอบเอาทีมเข้ารอบ วิ่งมา VTR ครับข้ามเลยครับ ซาวาโตเร่ซีรีมึงครับผมซีรีกูครับผม <laughs> มาต่อกัน อันบวกอันนี้การันตีบวก5บวก3ถึงบวก5บวก3ถึงบวก5อันนี้ครับมาบวก3ถึงบวก5ครับอันนี้ครับ ไป20 CL Live ไป โอ้โห VTR ไอตุดหมึกโอ้เฮซุนนาบาร์ 600M ก็พอได้ครับ96ครับบวก3ถึงบวก5ครับ ไป เร็ว20 CL Live ไป เชลซี อุ้ยมาดริดมาดริดเบอร์9เป็นเซม่าปะเฮ้ยน่าจะแพงนะบวก5มาบวก5บวก5หุยบวก5เท่าไหร่ โอเค 7,830M โอเคยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมกระเทียมดองหอมเจียวครับผมคาริมเบนเซม่าครับ UCL Live ครับผมบวก5ครับ 7,830M ครับเยอะเป็ด โอเค มาต่อที่อัน นี้985ปีมามี BOE ด้วยครับ1ชิ้นไป เอา20 CL Live CL Live โอ้โห VTR ครับดาวิดเดคีอาร์ครับ อันนี้ครับ3ปีครับขอ CL Live อย่างเดียวกูอะ MC <laughs> ก็ได้นะ MC โดไป วิ MC ครับเบอร์8โปรตุเกสเดโก้ใครวะเนี่ย โอ้โหชาวมูตินโญ่ครับชาวมูตินโญ่ครับ ถัดไปที่ โอ้โหจะหมดแล้วนี่หว่า <laughs> ไวยังวะ มาที่อันนี้ OR 100 OR 98ครับอันนี้คละ5ปีครับ20 CL Live ไป20 CL Live ครับเร็ว โอ้โห VTR ครับเบอร์17โปรตุเกสนานี่ปะ นานี่น้องโรนัลโดครับนานี่สิดโดครับ 2000M โอเคไม่แย่ไม่แย่ นานี่สิดโดครับแล้วก็98ครับ การันตีบวก5ไป98เร็ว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  โอ้โห VTR กูได้ VTR บ่อยเบอร์9โอ้โคลัมเบียครับลาดาเมลฟาลเกาปะ โอ้โหคาร์ลอสบักก้าครับหนักเลยครับอันนี้ <laughs> อันนี้หนักเลยครับผม อันนี้ครับมา โออ100นะ ดูดีๆหน่อยโออ100เลยนะเว้ยไปMC โอ้เบอร์10โอ้โหใครโอ้โหลอยคีน ลอยคีนบวก5 5,820M ครับ <laughs> อยากได้ดีกว่านี้ซองเนี่ยอยากได้ดีกว่านี้ครับแต่โอเค อยากได้ดีกว่านี้ครับอยากได้ดีกว่านี้แต่ก็ใช่ตามนั้นไอ้สัตว์ <laughs> โอเค เราเหลือไอคอน2แพ็คเหลือดาบ100 MC บวก5 VTR 60บวก6แล้วก็ TT บวก8ผมเอา MC ดาบ100บวก5ก่อนแล้วกันครับผมตัวแพงสุดก็ได้เป็น2โดเหมือนเดิมครับนะ2โดก็ราคาอยู่ราวๆ 30,000 40,000 M ครับมาเลยป่ะอีหนู มาเลย CR7 กับ R9 ครับกดตรงมุมขวาบนครับไป เร็ว2โด โอ้ผิวสีมาเลยครับ บราซิลเหรอ เฮ้ยโรนัลดินโญ่ปะ RW โอ้โรนัลดินโญ่ โอเค 15,700M โรนัลดินโญ่ MC ครับผมโอเคใช้ได้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมถือว่าดีถือว่าดีถือว่าของดีครับถือว่าของดีโอเคโรนัลดินโญ่ โอเคได้ผ่าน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 ถือว่าผ่านเลย ถือว่าผ่านเลยกูว่าหลังจากนี้กูแตกแล้ว <laughs> หลังจากนี้ดูเหมือนจะแตกแล้ว โอเคมาครับ BTR Draft 60บวก6ครับผม แพงสุดก็น่าเป็นแกเรตเบลเหรอ ผมมีอิบบาบวก6อยู่นะยังไม่ตีขึ้นบวก7เลย70,000 M ครับ แล้วก็อิบบาบวก6ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ โอ้โหเหลือ60,000ตอนผมตีได้แม่ง300,000 ล้านนะผมจำได้ <laughs> มันราคามันตกไวจังวะ โอเค มาแกเรตเบลมา หรืออิบบามาก็ได้นะสองตัวครับสองตัวครับ มุมซ้ายบนครับจัดไป เออ come on baby มุมซ้ายบน วิ่งมา เบอร์7สเปน ใครวะเนี่ย โอ้โห โจควิน2,760เลย ถึงกับซีดเลยกู <laughs> กูว่าแล้วเมื่อกี้มันได้โรนัลดินโญ่ตัวนี้มันต้องกากแน่เลยครับ โจคูอินครับแตกครับ โอเคครับ เราเหลือ3ซองครับ TT บวก8ไอคอน แล้วก็ไอคอน109บวกครับTT บวก8ก่อนแล้วกันครับ คัดดาบ100บวก8แน่นอนครับ มันก็ต้องกุลิตแหละครับนะ แต่โรนโดวิเอล่าอะไรก็ไม่น่าเกลียดนะครับ โอเค อย่างแย่ๆก็น่าจะได้แบบ 3,000M อะไรอย่างงี้ป่ะ ดีมาลงดีมาเลีย ประมาณ3-4,000M ประมาณนี้อย่างแย่ๆครับ โอเคครับมา กุลิตไปกุลิตกุลิตไปกุลิตจบไปครับผม โอเคโปรดอุ้ยกดที่มุมซ้ายล่างครับผมลุดกุลิตครับพ่อหนุ่มหัวฟูใจกล้าของเราครับ จัดไป Come on ลุดกุลิต วิ่งมาโอ้โห ไม่ใช่แล้วเบอร์18อังกฤษ โอ้โห อาจารย์ยังมะเนี่ย อาจารย์ยังไอสัตว์ <laughs> อาจารย์ยังปะโทแตก โอ้ยเหี้ยอาจารย์ยัง8 6,000M ไม่น่าจะขายได้กูว่าอาจารย์ยัง โอเคอาจารย์ยังขี้นกตกใส่ปากยังจำได้ไม่มีวันลืม มาครับ ไฮไลท์หลักของเราครับไอคอน109แล้วก็ไอคอนครับผม ผมขอซองไอคอนก่อนแล้วกันครับ ซองไอคอนธรรมดาเนี่ยผมมาตรฐานไม่สูงแล้ว เมื่อก่อนผมขอ 10,000M ผมไปดูมาแล้ว แม่งเวอร์ไปสำหรับไอคอนธรรมดา ผมขอแค่ 5,000M ขึ้นไป ถือว่าผมพอใจแล้วนะ เอาจริงๆครับมาตรฐานผมต่ำมากแล้วหลังๆมาเนี่ย <laughs> โอเคครับ ไอคอนแพ็คซองนี้ครับผม ขอให้โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวในวันสงกรานต์นะครับผม มุมขวาบนครับ จัดไป สเปน ST ป่ะ เบอร์28โปรตุเกส เดโก้ไอสัตว์ เดโก้ 5,000M สมพรปาก <laughs> คือขอขั้นต่ำก็ใช่ว่าจะอยากได้ขั้นต่ำนะครับคือขอขั้นต่ำเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากได้ขั้นต่ำนะครับอยากได้ขั้นสูงครับ โอ้โห ไอตูดหมึกโอเคครับ แตก คือ โอ้สุดท้ายครับที่เหลือนี้เดี๋ยวผมไปเปิดนอกรอบนะ ที่เหลือเดี๋ยวไปเปิดนอกรอบน่าจะได้เงินมาพอสมควรอยู่แหละผมคิดว่าครับแต่ว่าสุดท้ายครับผมนะ ไอคอน109ครับผม109นะ109นี่ยังไงก็เกิน 7,000M ขึ้นไปอยู่แล้วล่ะยังไงก็เกินอยู่แล้วครับ 7,000 8,000M ขึ้นไปอยู่แล้วแต่ว่า109มันไม่มีใครหวังหรอก 7,000M 8,000M ครับ ผมขอ เมื่อกี้ขอ 5,000 ได้ 5,000M เนี่ยคราวนี้ผมขอ 100,000M ครับผมเผื่อจะได้ขั้นต่ำ 100,000M กับเขาว่า โอเคครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามให้กับช่องกอราอิอิด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาเล่นต่ออีกแน่นอนครับกิจกรรมอีเวนต์สงกรานต์นะครับผม ยังไงทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้แล้วกันครับผม มาไอคอนแพ็คครับ overall 109ครับผม 100,000M ขึ้นครับจัดไป มุมขวาล่างครับ ไม่เอาขวาบน ซ้ายบนดีกว่ามุมมั่นใจ Come on Come on ของเพียวมาเลยโอ้โหเบอร์21อังกฤษไอสัตว์ปีโลอีกแล้ว <laughs> ทำไมขอแสน M ไม่เห็นได้แสน M เลยวะ โธ่เอ๋ยทำไมขอแสน M ไม่เห็นได้แสน M เลยวะโธ่เอ๋ย ปีโร่ครับได้อีกแล้วได้บ่อยมากเลยปีโร่เนี่ย ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะแต่มันไม่ดีสำหรับแพ็ค109ไงถ้าเป็นแพ็คไอคอนธรรมดาได้ปีโร่เนี่ยผมว่าผมโอเคเลยแต่พอเป็นแพ็ค109ได้ปีโร่ผมรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันรวมๆว่าเราได้อะไรมาบ้างครับแต่ของรางวัลยังเปิดไม่หมดนะ เราได้ผมตีไปคร่าวๆแล้วกัน2ตัวนี้ 30,000M ครับเราได้เงินมา 15,000M เป็น 45,000 ใช่ไหม 45,000 อันนี้ 55,000 55,000 55,000 3อันนี้บวกอีก 15,000 70,000 70,000 ตีแบบกลมๆได้ประมาณ 70,000 ครับอันนี้ยังไม่รวมหักภาษีนี่ผมรวมแบบ เขาเรียกอะไรรวมแบบ ชุยๆไปเลยแล้วกันประมาณ 75,000M ครับเพราะว่าไอ้พวกนี้ยังไม่ได้เปิดผมไม่ได้เอามานับไงพวกนี้ไม่ได้เอามานับ 75,000M ไอ้พวกนี้ได้เท่าไหร่ก็มาคิดเป็นภาษีแล้วกันได้ 75,000M สำหรับ 7,000 ก็ ครับแต่ว่าอีเวนต์ก่อนหน้าผมก็จัดไป 7,000 แต่ผมได้เป็นแสนเลยนะ คิดแบบคร่าวๆได้เป็นแสนเลย แต่ว่านั้นมันเปิดหมดไง อันนี้พวกนี้ยังไม่ได้เปิดครับก็น่าจะผมว่าดวงน่าจะ drop ไปหน่อยเพราะว่าแพ็คหลังๆมันนี่แตกรัวๆ <laughs> โชคดียังมีโรนัลดินโญ่มาคุ้มกะลาหัวไว้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันยังไงถ้าใครชอบฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้นะครับไวรัสโควิด -19 ระบาดอีกแล้วนะผมดูแลตัวเองด้วยนะครับในวันสงกรานต์ก็ไปไหนมาไหนก็รักษาความสะอาดดูแลตัวเองด้วยนะครับดูแลคนรอบข้างด้วยแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับผมยังไงขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผม ขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม